ครับมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการของเรานะครับก็มีโครงการส่งมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนยากจนนะครับรวมถึงนักเรียนพิการทั่วประเทศนะครับซึ่งเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ยมีโอกาสได้เรียนต่อนะครับในระดับที่สูงที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะครับโดยไม่หลุดออกจากการศึกษากลางคันหรือไม่ต้องยุติการศึกษากลางคันนะครับซึ่งทุนการศึกษาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็เป็นทุนการศึกษาที่มอบให้กับเด็กประถมนะครับเด็กระดับประถมซึ่งจะเป็นทุนการศึกษาทุนละ 1,000 บาทนะครับโดยแต่ละปีเราตั้งเป้าว่าจะมอบให้ได้ 1,000 คนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นทุนการศึกษาสำหรับเด็กมัธยมนะครับซึ่งอันนี้เรามีเป้าหมายที่จะส่งให้เด็กมัธยมเนี่ยสามารถที่จะเข้าเรียนต่อไปถึงระดับอุดมศึกษาได้นะครับซึ่งทุนการศึกษาประเภทนี้เนี่ยก็จะเป็นทุนการศึกษาที่ให้กับเด็กมัธยมที่มีความตั้งใจที่จะเรียนต่อไปถึงระดับอุดมศึกษานะครับโดยเป็นทุนที่มอบให้เทอมละ 5,000 บาทหรือว่าปีละ 10,000 บาทแล้วก็ในช่วงที่เรียนจบระดับมัธยมศึกษาปีที่6เนี่ยก็จะมีเงินสนับสนุนให้เพิ่มอีกนะครับ 20,000 บาทเพื่อให้สามารถเปลี่ยนผ่านนะครับไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ครับ